สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ของเราก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆเนาะนะครับสายรูดสายเจาะเนี่ยก็ถือว่า มานะครับพี่ๆ นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับเมื่อคืนนี้ อย่างลาวกาชาดนะครับผมให้5กับ1นะครับผลที่ออก 79589 สายรูดนี่รอบแรกไม่มานะครับแต่ว่าใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 5995 นะครับผมเนาะก็ 3 ตัวเนี่ยผิดแค่เลข1กับเลข7นะครับพี่ๆเนาะผิดแค่เลข1กับเลข7ไม่รู้ใครได้แปลงเป็นเลข7หรือเปล่านะครับเนาะถ้าเกิดแปลงเป็นเลข7ก็แตก3ตัวนะครับผมลาวกาชาดเนาะ นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้0กับ4นะครับพี่ๆผลที่ออก526กับ04นะครับอันนี้04เนี่ยผมไม่ได้เจาะไว้ให้เนาะแต่ถ้าเกิดใครจับตัวเด่นเนี่ยเข้าเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยหรือว่าใครจะเอา0เอา4วิ่งรูดก็ มาหมดเลยนะครับเข้าไปที่04นะครับ ส่วนหลัก6เนี่ยผมก็เน้นให้นะครับ06 2 46แต่เขาออก26นะครับผม ดาวโจนส์ star นะครับให้2กับ6ผลที่ออก16098นะครับพี่ๆ06เนาะเรามาเน้น V เข้ามาออกฝั่งนี้นะครับใครรูดที่6นะครับเข้าไปที่60นะครับพี่ๆ เนาะเสียดายที่เราเน้น61อยู่แต่เขามาอยู่ข้างหน้านะครับ160อันนี้ก็เน้น68ออก98นะครับพี่ๆก็ถือว่าเฉียดไปเฉียดมาเนาะกลับหัวนะครับ สำหรับแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกำลังแรงใจของน้องแอดนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับช่องเหมือนจะโดนปิดกั้นนะครับพี่เนาะเหมือนจะโดนปิดกั้นเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านก็บ่นมาว่าลงคลิปแล้วคลิปไม่เด้งบ้างนะครับไม่เห็นคลิปบ้างเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าการที่เรากดไลค์นะครับก็ถือว่าช่วยระดับหนึ่งนะครับเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดใครพอมีเวลาเนาะก็กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมนะครับแนวทาง ค่ำคืนนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ ลาวกาชาดคืนนี้ผมให้ไปที่เลข0แล้วก็เลข4นะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมให้ไปที่ เลข0นะครับ05 08 09นะครับ45 48 49นะครับผม3ตัว408นะครับ นี่เลยนะครับลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 10 นะครับ 12 16 52 54 56 นะครับ 3 ตัว 512 นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ star นะครับค่ำคืนนี้ ดาวโจนส์ star ผมได้เลข 9 กับเลข 5 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 5 50 56 58 นะครับ 90 91 แล้วก็ 95 นะครับพี่ๆ3ตัวผมให้ไปที่ 9 5 6 นะครับ 956 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับขอให้โชคดีนะครับกราบสวัสดีครับ